ไม่อยากจะเชื่อธนบัตรแบบ12ชนิดราคา10บาทรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2523 บางคนบอกใบละ 100,000 บาทมันแพงอะไรตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกัน ไปกันเลยครับไป ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะและสวัสดี ย้อนหลังปีใหม่ด้วยนะครับผม ก็ขออวยพรย้อนหลังนะฮะเพราะอะไรนะครับผมเพราะว่าตอนปีใหม่ผมไม่ได้ทำคลิปนะฮะ ก็ผมไปขายของนะครับผมไปขายน้ำนะฮะ เพราะว่าบางครั้งก็เราจะทำคลิปมันแบบยังไงฮะ บางวันก็แบบจะว่าแบบว่าเสียงมันแทรกนะครับผมมันทำคลิปลำบากนะฮะหรือบางวันเขาก็คือผมอยู่ห้องเช่าก็ต้องทำใจใช่ไหมฮะ คือจะซื้อบ้านอยู่เอาพูดตรงๆนะครับผมจะซื้อบ้านอยู่เองก็ไม่มีตังค์นะครับผมก็ต้องอยู่ห้องเช่าแล้วอยู่ห้องเช่าเราก็ต้องทำใจนะฮะ คือทำคลิปแล้วก็ไม่พูดก็คนดูก็ว่าผมอีกใช่ไหมฮะไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าบางทีเขาจะมีแบบกะดึกนะฮะเขานอนกันอยู่บ้างแล้วเรารีวิวอะ แบบกระซิบอย่างนี้ฮะกระซิบก็ FC บอกว่าฟังไม่รู้เรื่อง ก็ต้องพูดแหกปากพูดก็แบบกลัวเสียงดังรบกวนชาวบ้านนะครับผม ก็เลยผมไม่ได้ทำทุกวันนะฮะก็เมื่อก่อนอะเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วผมทำทุกวันนะฮะหลังๆมาอาทิตย์หนึ่ง 2-3 หนแค่นั้นเองฮะเพราะว่าผมก็เกรงใจชาวบ้านเขาเหมือนกันนะฮะ ไอ้เรื่องเกรงใจก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมและส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ คือเวลาผมจะทำคลิปปุ๊บก็บางคนก็มันแบบ แหกปากบ้างเสียงแทรกเขาบ้างว่ายังไงอะ คือไม่รู้ว่าเขาทำประชดหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเขารำคาญเขาก็พูดประชดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ คือมันคุยแข่งกันมันทำคลิปไม่ได้นะครับผมก็เลยนั่นนะฮะผมถึงได้ไม่ได้ทำนะฮะก็ต้องขอกราบอภัยจริงๆนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ Subscribe ก็ประมาณ 55,500 Subscribe นะครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะ ขอให้เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel นะครับผมจะมารีวิวธนบัตรแบบ12นะฮะ ก็จะเป็นธนบัตรแบบ12นะครับผมชนิดราคา10บาทนะฮะรัชกาลที่9นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นพระทรงมานะฮะส่วนด้านหน้าก็เป็นรัชกาลที่9ของเรานะฮะก็จะเป็นแบงค์สีแดงนะครับผม ก็เริ่มประกาศออกใช้นะฮะประกาศออกใช้ วันที่20นะครับผม กันยายนนะฮะปีพ.ศ.
ปีพ.ศ. 2523 นะครับผมขนาดธนบัตรนะฮะขนาดธนบัตรกว้างนะครับผมก็อยู่ที่ 6.9 เซนนะครับผมและความยาวของมันนะฮะความยาวก็อยู่ที่ 13.2 เซนนะฮะ มีบางช่องเขาประกาศรับซื้อใบละ 100,000 บาทจริงไหมนะครับผมไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผม FC ทุกคนนะฮะก็ในคู่มือที่ผมมีอยู่ในหนังสือตัวนี้นะครับก็จะไม่มีราคาบอกนะครับถ้าเป็นเหรียญก็จะมีราคาบอกและจะมีจำนวนการผลิตเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เขามีบอกนะครับถ้าเป็น พวกแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์500แบงค์10บาทแบงค์20บาทแบงค์50บาทอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่มีราคานะฮะ แต่เอาเป็นว่าใบนี้นะฮะราคา 100,000 บาทไม่จริงนะครับผมอย่าไปเชื่อนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมทุกคน ถ้า 100,000 บาทจริงจริงใช่ไหมฮะ ตอนนี้คนทั้งประเทศไทยก็รวยไปหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ บางช่องก็เชื่อถือได้นะครับผมมันจะมีช่องอาจารย์ก็มีนะฮะบางคนก็ ซื้อมาขายไปก็มีนะฮะบางคนก็รีวิวก็มีนะฮะ แล้วก็บางคนก็พ่อค้ารับซื้อเหรียญด้วยขายด้วยก็มีนะครับก็ทุกคนอยากขายก็พยายามไปศึกษาหลายๆช่องนะฮะ เพราะบางช่องเขาก็รีวิวเฉยๆนะครับผม รีวิวแบบไม่ได้ขายไม่ได้ซื้อนะฮะแต่ส่วนช่องผมอะผมไม่ได้รับซื้อแต่ผมขายอย่างเดียวนะฮะ โอเคนะครับผมก็ ช่องผมก็จะ รีวิวเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่านะฮะแล้วก็ ขายเหรียญนะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ ถ้าผมไม่ได้รับซื้อก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะเพราะว่าผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญนะฮะผมเป็นพ่อค้าขายเหรียญนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่าราคา ก็อยู่แค่หลักร้อยหลักสิบหลักร้อยแค่นั้นเองครับหลักแสนเป็นไปไม่ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับอันไหนตกหล่นไปบ้างขาดเหลือไปบ้างก็ใครที่ ไม่ถูกใจก็มาสอนมาบอกมากล่าวกันได้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมก็สอนได้ไม่ใช่ปัญหานะผมก็บางอย่างผมก็รู้บางอย่างผมก็ไม่ได้รู้นะฮะ ก็อันไหน ที่ว่าผมไม่รู้หรือว่าตกหล่นไปบ้างก็มาแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็มาบอกมาสอนกันได้นะฮะส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วไม่รู้ตะสีตะสา อยากจะศึกษาไปพร้อมกับมือใหม่ขายเหรียญ channel เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของแบงค์10 บาทกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับผม FC ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าหากมือใหม่ขายเหรียญ channel พูดผิดพลาดกันอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะก็ ถ้าเป็น FC ก็จะรู้อยู่นะครับเพราะผมก็รีวิวแบบชาวบ้านธรรมดาก็ผมก็ไม่ใช่อาจารย์หรือว่าผมก็ไม่ใช่เซียนนะครับผมก็เป็นคนธรรมดานี่แหละฮะ แต่ว่าผม เป็นคนตรงๆอยู่แล้วนะครับผมก็ชอบพูดแบบชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ก็โอเคนะครับผมถามว่าผมรู้มากเหรอผมก็ไม่ได้รู้มากนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่แบบไม่ถูกใจหรือไม่ชอบผมก็ คุณก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเองนะครับไปดูช่องอื่นนะครับผมโอเคนะฮะ ก็เอาเป็นว่า FC ทุกคน แล้วผมขออนุญาตบอกหน่อยนะครับผมพวกที่คอมเมนต์นะฮะ คุณบอกว่า ปั่นยอดวิวบ้าง แบบนู้นบ้างแบบนี้บ้างคุณเข้าใจไหมฮะคุณดูคลิปไม่จบคุณดูแค่ปกคลิปคือใช่นะปกผมใส่ราคาไว้ใช่ผมยกตัวอย่างนึกออกไหมฮะคุณต้องเข้ามาดูเนื้อหาในคลิปนะฮะไม่ใช่ว่าคนดูแค่ปกคลิปปุ๊บหาว่าผมไปหลอกลวงยังไงผมถามหน่อยดิผมไม่เคยไปประกาศรับซื้อเลยนะฮะ โอเคนะครับผมก็ มันเดี๋ยวนี้แล้วเอาแล้วทีไอ้พวกช่องปั่นทั้งหลายนะครับรับซื้อแบบเป็นแสนเป็นหมื่นเหรียญอย่าง ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมอย่างเหรียญ1 บาทเนี่ยล่อเป็น 2-3 พันอะไรประมาณนั่นแหละ ทีอย่างนั้นก็ทำกันได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับผม ที่ผมออกมาพูดความจริงเพราะว่า คนที่เขาไม่รู้ชาวบ้านตะสีตะสานะครับเขาจะได้ไม่ต้องหลงเชื่อนะครับผมจะได้เสีย ยังไงอ่ะ คือบางคนเขาก็ไม่มีเงินนะครับเขาเห็นพวกคุณเขาประกาศรับซื้อเท่านั้นเท่านี้คนที่เขาไม่รู้ตะสีตะสานะฮะเขาก็อยากขายพอเขาทักไปปุ๊บคุณก็ไม่ตอบกันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพวกเขาเหล่านั้นนะเขาเสียความรู้สึกนะครับผมโอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นบางคนเข้าใจไหมฮะอยากจะขายเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับเพื่ออะไรนะฮะเพื่อจะได้ มาจุนเจือครอบครัวบ้างอะไรบ้างนะครับผม โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปปั่นหรือว่าไม่ต้องไปหลอกคนดูนะครับผม แค่นั้นเองนะฮะ เพราะอะไรผมถึงต้องออกมาพูดนี่ขนาดผมไปบอกว่าเป็นมือใหม่รีวิวเหรียญขายเหรียญผมยังโดนด่าเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะ เพราะพวกคุณไปปั่นนะฮะ ไปปั่นว่ายังไงอ่ะก็รับซื้อเท่านั้นเท่านี้คือ เดี๋ยวนี้คอมเมนต์ มีแต่คนคอมเมนต์เข้ามาว่าไงรู้ไหมฮะเขาบอกว่า พวกมึงอ่ะเหมือนกันทั้งนั้นนะอ้าวตายห่าละจะเหมือนกันยังไงเห็นไหมโดนเหมาไปด้วยเห็นป่ะ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น พวกคุณก็ต้องแบบผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากมายนะครับผม ถ้าคุณประกาศรับซื้อคุณก็ซื้อไปเลยแค่นั้นแหละเป็นแสนถ้าคุณกล้าซื้อนะฮะ ไม่ถ้าคุณไม่ซื้อปุ๊บเดี๋ยวคนดูเขาก็โดนแบบยังไงคนดูเข้ามาเม้นด่าเหมารวมไปด้วยนะฮะไอ้พวกรีวิวเหรียญมันเหมือนกันทั้งนั้นน่ะโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ ผมก็ไม่อยากจะพูดกับพวกคุณเยอะนะฮะเพราะอะไรผมถึงได้รู้ผมก็ดูอยู่ทุกวันนะฮะ ประมาณนี้นะครับก็ FC ทุกคนนะครับผมถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะทุกคนนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็ขอกลับสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับผมขออวยพรทุกๆคนด้วยนะครับขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมโอเคนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องไปขายของแล้วนะครับผม โอเคนะฮะก็ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป